สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Pro 12.9 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหญ่มากๆเลย ใช้แบบดูหนังฟังเพลงมันสะใจมากๆนะครับลำโพง 4 ตัวไฮไฟกระหึ่มนะครับ โอเคนะฮะ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเค มาดูเครื่องกันเลยนะครับ นี่นะฮะ สภาพเครื่องใหม่กริบเลยครับ เครื่องนี้น่าจะ ไม่แน่ใจว่าถึงอาทิตย์ไหมครับ ไม่น่าถึงอาทิตย์อะ ไม่น่าถึงสัปดาห์นึงครับ นะครับ แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูด้านหลังเนาะ กล้องเครื่องทุกอย่างสวยงามหมดนะครับ เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ โอเค มาดูสเปคเครื่องนะฮะ นี่นะฮะ iPad Pro 12.9 นี้รุ่นที่ 5 คือรุ่นปัจจุบันเนาะ เป็นตัว M1 นะครับ เป็นเครื่องไทยนะฮะ ความจุ 512 GB นะครับ เป็นตัว Wi-Fi นะครับผม แล้วก็มาดูถึงคุณภาพเสียงกันนะครับ นี่เบาๆนะครับ นี่นะครับ ลำโพง 4 ตัวนะฮะ ดูหนัง surround ยังกับอยู่โรงหนังเลยนะครับผม เสียงสะใจมากๆนะครับ ขออนุญาตเบาเสียงก่อน <laughs> โอเคนะฮะ ก็มาถึงการถ่ายภาพนะครับ โอเคผมถ่ายภาพให้ดูนะฮะ พอดี นี่นะครับ โอเค ผมจะถ่ายรูปให้ดูเนาะ มันชัดประมาณไหน โอ้โห มันจะใหญ่ไปไหมอ่ะ <laughs> นี่นะฮะ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ โอเค อันนี้คือรูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะฮะ โห ใหญ่โตมโหฬารอลังการบานตะไทยมากนะครับ โอ้โห ใหญ่แล้วยังชัดอีกนะฮะ สะใจมากนะครับ มือผมเป็นคนมือใหญ่มากนะครับ ยังถือนี่รู้สึกว่าใหญ่มากเลย ใหญ่แล้วมันแบบ <tsk> มันเหมือนดูหนังสนุกอะไรประมาณนี้ฮะ โอเค มาดูถึงกล้องหน้านะครับ นี่นะครับกล้องหน้าเนาะ นี่ภาพที่ถ่ายเมื่อสักครู่นะฮะ กล้องหน้านะครับ ทำงานได้ปกติหมดนะครับ มันก็ต้องปกติสิเนาะ เครื่องใหม่มาก เครื่องอย่างกับเครื่องมือหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ ทุกอย่างฟังก์ชันครบหมดนะครับ ทำงานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเป็น หัวชาร์จที่แทบไม่ได้ใช้นะครับ สายชาร์จเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันนะครับ นี่นะครับ iPad Pro 12.9 นะครับ Gen 5 คือ Gen ปัจจุบันนะตัว M1 นะครับ 512 GB นะครับ อันนี้นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ นี่นะครับ สี Space Gray นะฮะ เครื่องใหม่กริบๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ แอดเฟซไลน์มาสอบถามได้นะฮะ หรือไม่สะดวกแอดมาก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ส่วนเรื่องสเปคแล้วก็ราคานะฮะ จะลงไว้ที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ เครื่องใหม่ๆครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ